ตามกันต่อความคืบหน้าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย สรุปจ่ายเท่าไหร่กันแน่ ความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อย เรามาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับสำหรับความคืบหน้าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสดนะครับประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจากทางสถาบันชาวไร่อ้อย สามสิบเจ็ด แห่งด้วยกันได้เข้าพบนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเพื่อสอบถามนะครับและติดตามความคืบหน้าเงินช่วยเหลือค่าอ้อยสดนะครับจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับ ซึ่งผลสรุปเบื้องต้นนะครับที่ได้มานะครับดังนี้นะครับสำหรับเงินช่วยเหลือที่ตั้งงบประมาณไว้นะครับเมื่อคำนวณอ้อยสดเข้าหีบนะครับจะได้ในอัตราตันละ หนึ่งร้อยเก้า บาทต่อตันโดยจะนำเรื่องนะครับเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะครับให้เห็นชอบ และสำหรับเงินส่วนที่เหลือนะครับ สิบเอ็ด บาทต่อตันทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับจะหารือกับทางสำนักงบประมาณและทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อจัดสรรในส่วนของเงินนะครับมาเพิ่มให้ครบในจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ สำหรับเรื่องที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณานะครับยังไม่ได้กำหนดวันนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือ สิบเอ็ด บาทต่อตันยังไม่ได้กำหนดแหล่งที่จัดหาด้วยเช่นกันครับ มีข่าวดีแจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านที่กำลังเฝ้ารอคอยนะครับสำหรับเงินชดเชยอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยขณะนี้นะครับเราได้ทราบข่าวดีกันแล้วว่าทางนายกรัฐมนตรีนะครับได้ทราบเรื่องแล้ว โดยท่านสุริยะนะครับได้มอบหมายให้ทางสสสรวุฒิเนืองจำนงเป็นผู้ดูแลและผู้ประสานงานนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในวันนี้นะครับเราชาวไร่อ้อยทุกท่านน่าจะได้ทราบข่าวดีนะครับสำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยซึ่งจ่ายครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทอย่างแน่นอนนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ